มันเกมไม่บอกชื่อกันนะฮะ
เช่นเด็กคน
มาดูว่าเกมจะสนุกไหมนะ
อำเภอเริ่ม
ถ้าอย่างไงแล้วเราไปเอ่อ
ยิงอดีตอุสตาซหรือครูสอนศาสนาอิสลามเสียชีวิตขณะกลับจากการละหมาดเมื่อ
มีเซิร์ฟส่วนตัวไหม ไปเลยไป
สิบแปด เมษายน การลอบยิงสามเณรจนบาดเจ็บและเสียชีวิตเมื่อ
เออ
ยี่สิบสอง เมษายน การกราดยิงลูกกับแม่ที่พิการทางสายตาจนเสียชีวิต
เออ
และการกราดยิงผู้สูงอายุกับเด็ก จนบาดเจ็บและเสียชีวิต
โอ้ยอะไรกันนี่
วันที่ สองพฤษภาคม
โอ้ ย
และล่าสุดเกิดเหตุยิงพลเรือนชายเสียชีวิตอีกหนึ่งคนที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี
โอ้
เมื่อคืนวันที่ สี่พฤษภาคม
ย ขึ้นรางคนอื่นก็ได้วะ
นี้นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจและความโกรธแค้นของผู้คนทั้งในชุมชน
ไป แม่งรางพิเศษด้วย
พื้นที่รวมถึงคนไทยทั้งประเทศในสภาวะการเช่นนี้พรรคประชาชนขอสื่อสารไปยังทุกคนและถึงกระบวนการยุติธรรมต่อสู้เพื่อพี่น้องมลายูมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่น่าจะมีเหลี่ยมหรอกนะ เออ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย คณะรักษา
อ๋อไปได้โหนึกว่าตก
ศาสนา
ตกใจหมด
หลักกฎหมาย
นึกว่ามีอะไร
และหลักการมนุษยธรรมระหว่างประเทศแล้ว
ไปไม่แรงๆเลยจะได้ไปถึงเร็วๆโอ๊ย
ความแรงต่อการสร้างสันติภาพ
โอ้โห
และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็
และสื่อสารให้รัฐบาลตระหนักว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความรุนแรงกลับมาปะทุขึ้นอีกในระลอกล่าสุดเกิดจากความไม่ชัดเจนในยุทธศาสตร์ของรัฐบาลว่าจะมีแนวทางในการสร้างความยุติธรรมนิติรัฐ
เพื่อน
ภาคในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรโดยเฉพาะการปล่อยให้กระบวนการพูดคุยเพื่อสันติภาพหยุดชะงักมานานเกือบหนึ่งปีโดยไร้ทิศทางนะครับ
เอ้า
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามีเรื่องหมอสมุนไพรนะครับที่ถูกกล่าวหาว่าทำให้คนที่มารักษาด้วยนั้นเสียชีวิตนะครับในขณะเดียวกัน
อืมเปิด โหสนุกมาก
ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
ทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
เกือบพันล้าน
ให้ชีวิตพร้อมลุยไปกับทุกเรื่อง ลิโพ น้ำนมถั่วเหลือง
เฮ้ย อันนี้รถไฟสุดพิเศษนะเนี่ยทุกคน รถไฟพิเศษ
ดื่ม
ก็คือขโมยเพื่อนมาแหละ รถไฟ
จากสสส
เฮ้ย แรงๆหน่อยไม่ชอบอันเนี้ย โอ้โห โอ้โห ไปหาใครเอ่ย
รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ เมื่อเริ่มเจ็บคอจากการติดเชื้อในปากและลำคอ อย่าปล่อยไว้ให้ลุกลาม
โมโห ค่อยๆไปเรื่อยๆ
เชื้อโรคในปากและลำคอยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอเลือกสเต็ปซิลเมื่อเจ็บคออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาการสูญเสียความชุ่มชื้นทำให้ผิวแห้ง
เอ้า เอ้าตกรางเฉย เออใช่ ชอบ
ไดอะบิเดอร์ที่มี
เอาลดสักประมาณ
ช่วยรักษาผิว
เอาประมาณห้าสิบ
ไดอะบิเดอร์
เอ้ยเอ้ยใจเย็น
ผิว
เอาห้าสิบพอ
ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังรักษาผิวแห้งแต่
อือหือ
ไดอะบิเดอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ และได
มันเยอะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
จุดจบของเราก็คือไอ้มนุษย์ชายแดงคนนั้น ไอ้มนุษย์เสื้อแดงคนนั้นน่ะ ไอ้เสื้อดำดิ เออ เสื้อแดง ดำหรือแดงไม่รู้ตาบอดสี
ทั้งบ้านครบคุ้มทั้งงาน สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
โมโหฮะ โมโห รอนานละ
หลังจากนั้น
โอ้ย
น้ำมะพร้าวหอมอร่อย
แรงมั้งมันสูงสุดไปเลย
สะอาดชอบมากใหม่ซันไลท์แอนตี้แบคพร้อมส่วนผสมธรรมชาติ
มันไม่ตกลงตกรางหรอก ถ้าตกรางก็รู้แล้วล่ะ
คราบมันได้ดียิ่งขึ้นไม่มีเธอฉันจะอยู่ยังไง
โอ้โห ทุกคน
ใหม่ซันไลท์แอนตี้แบค
แบบ เมื่อไหร่มันจะถึงอ่ะ โอ้ย หนึ่งร้อยเลย อ้าว
อีกแล้ว
โอ้ย ทำไมทำกันแบบนี้ ต้องไปเล่นใหม่แหละ
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำไม่เปลืองตังค์
โอ้โห
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนะ
ห้าสิบพอนะทุกคน เดี๋ยวแบบตกรางอีก
หอมนานเกินคาด
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า Power Buy Super Sale อัดแคมเปญร้อนซุปเปอร์คุ้ม ลดเจ็บ ลดจริงท้าพิสูจน์ราคา ลดครั้งประวัติการ สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ที่ Impact
วินาทีนี้ไฟ
โอ้ย จะหยุดกันทำมะเขืออะไรเหรอคะ
มือใหม่ คุณแม่พันใหม่
ไอ้พวกนี้มันเร่งความเร็วกันไม่เป็นหรอ อื้อหือ มีแต่แล้วจะแบบ
ท็อปสูตรใหม่
จะบีบใส่เลย
รับทุกความสดใหม่
เฮ้ย คนมันรีบ
ต้องนี่เลยเซนโซไดน์มัลติแคร์ด้วยสามพลังช่วย
คนรีบ
ลมหายใจหอมสดชื่นครบคุ้มด้วยสามพลัง
ตกรางอีกแล้วทุกคน โอ้ย ชาติไหนถึงจุดหมายปลายทางของเราเนี่ย
วันนี้สสพรรคประชาชนออก
อ๋อ อันนี้สาม
คำถาม
ไปด้วยกันไหมเพื่อน
มาจากโครงการ
เอา
ประมาณที่
เอียงเนี่ย
เก้ากว่าเก้าร้อยล้านบาท
ไปด้วยดิ เอา
เปลือยและเชิญชวนประชาชน
อย่างนี้อ๋อได้ได้ได้
จากกรณีที่มีการเปิดเผ เรื่องการของงบประมาณสร้างและปรับปรุงอาคารรัฐสภานายพาคินม่วงเจิมสสกทมพรรคประชาชน วันนี้นายพาคินก็ได้
มีเพื่อนไปด้วยปะเนี่ย เหงาเนี่ย เออไปเถอะ
ในอาคารรัฐสภา
เอาสักประมาณห้าสิบเลยทุกคน วิ เฮ้ย เฮ้ย นี่เร่ง speed ปะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว อย่าเร่ง อย่าเร่ง
ปรับปรุงศาลาแก้ว ต่อมาก็ได้ซักถามก็มีความสงสัยในกรรมาธิการ
โอ้ย โอ้ย ทำไมมันกวนอย่างนี้ไปเลยเซิร์ฟส่วนตัวแม่งแหละ มีเซิร์ฟส่วนตัวไหมเนี่ย ประชด สร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว
ว่าศาลาแก้วเวลาสื่อมวลชนหรือมีพี่น้องประชาชนมายื่น เรื่องร้องเรียน
อืม
พูดว่ามาที่ศาลาแก้ว บริเวณนี้เป็นศาลาแก้ว
อืม น้อยไปมาก
ผมว่ามันก็มีแนวคิดอยู่มีไม้
เขารวม อีเขารวมเซิร์ฟเวอร์เพื่อน
แนวคิดของการออกแบบ
ดีที่สุด โอ้เบคอนแต่แบบ ลงทุนอะ เบคอนลงทุนร้อยนึง
จะนำเงินใหม่เข้าไป
อ๋อ
อยากจะให้ใช้ประโยชน์
ไปด้วย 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 ไปคนเดียวก็ได้
แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
โอ้ย
ค่อนข้างร้อนนะครับถ้าจะติดแอร์ก็ใช้งบ
ไม่อย่าพึ่ง
ควรจะใช้งานให้เป็นประโยชน์ก่อนหรือไม่
หัวจะใช้ชีวิตแบบมีประโยชน์ใช่ไหม ใช่ ไปเลยห้าสิบเอาไปเลย ประชดเจ็ดสิบแม่งเลยนี่
มาร์คหรือจะเนี่ยมันก็จะล้อม
เจ็ดสิบก็ประมาณพอได้เลย เราต้องแบบมาคอยคุมแรงมาร์กมันเลยด้วยนะ เขาก็จะอยู่ระดับประมาณ
นะครับคือเหมือนกับชี้แจง
ห้าสิบ
มีการ
กับ
โวยไปที่สำนักอาคาร
ห้าสิบกับห้าสิบห้านะฮะ
ว่ายังไม่เห็นยังไม่คือเขามีแบบที่มาความจำเป็นว่าต้องปรับปรุงนะครับแต่จริงๆอย่างที่บอกครับว่างบสภาตอนที่สร้างครั้งแรกเมื่อปีห้าแปดเนี่ย สองหมื่นสองพันกว่าล้านนะครับแล้วมันใช้มาเนี่ยยังไม่ถึงห้าปี คือของข้างในบางอย่างก็ยังไม่เสร็จแล้วจะแบบทุบ
อืม ไม่ค่อยมีอะไรคุยเลยอะว่าไหม เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยรู้สึกดีเลยตั้งแต่ปล่อยเพลงเป็นเพลงแรกไปอะ
เพราะว่าในห้องก็มีการเตรียมระบบครัวไว้รองรับแล้วแต่ว่ามีความชื้นสูงมากครับมีไอน้ำอยู่ตามพื้น
อืมมันไกลอะทุกคน
จะอยู่ชั้นหนึ่ง แต่ว่าชั้นหนึ่งสภาตั้งใจทำเป็นศูนย์นันทนาการจึงต้องย้ายครัวมาอยู่ที่ชั้น บี สอง ซึ่งเป็นชั้นใต้ดิน ก็ตั้งคำถามว่างบที่ขอไปคุ้มค่าหรือไม่เพราะว่าพื้น ที่และงานระบบมีการเตรียมรองรับไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็นำทีมข่าวไปสำรวจอีกหลาย
อืมเอาเป็นว่าทุกคนดูชิวๆกันไปนะฮะ ก็คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอก
โครงการในระดับย่อยนะครับที่ใช้งบประมาณไม่
อีกนานเลย กว่าจะแบบจบเนาะ ถ้าเกิดจบแล้วก็น่าจะรู้สึกดีนะ
ไม่ใช่ฝ่ายบริหารที่มีสิทธิ์
อย่างที่รู้แหละว่าผมโมโหพวกไอ้พวกเล่นนั่นแหละจน
ที่แนะนำนะครับ
ต้องไปเล่นเซิร์ฟส่วนตัว
ใช้เงินนะครับ ใช้เงินคือเอาไป อ้างอย่างเช่นส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและเยาวชนในการในพัฒนาประเทศไทย หรือส่งเสริมอาชีพสตรี
ก็ครั้งที่แล้วเราเล่นไปสักร้อยแรงมาร์กเลย ก็ตามสภาพแหละตก
ไปสอนอาชีพส่งเสริมภูมิปัญญาชาวบ้านยังมีโครงการประเภทนี้เยอะ นะครับซึ่งผมก็ต้องผมเป็น section หนึ่ง
ทำไมคนสร้างมันขยันจังฮะ
เป็นหลักล้านครับเขาต้องทำเป็นของ
อยากรู้มากเลยคนสร้างโคตรขยันอะ
สองโครงการละสองแสนสามแสนเป็นพันพันโครงการแล้วเอาไปลงเฉพาะบางจังหวัดใดพื้นที่หนึ่ง
แล้วก็
ยังมีโครงการอะไรแปลกๆเยอะที่ผมอ่านเจอ
ชิล ชิลมาก
เช่นตำรวจสภาจะต้องสวนสนามได้จะต้องทำท่าต่างๆได้ในการอารักขานี่ก็ประหลาดไม่ใช่ไม่ใช่เทรนเรื่องความแข็งแรงร่างกายนะแต่เทรนว่าจะต้องทำท่ายังไงครับ
อื
เงินไปกี่แสน
มเมื่อไหร่จบเนี่ย
นายพันทินย้ำว่าเรื่องนี้มีข้าราชการบางส่วนที่ไม่พอใจ กังวลว่าทำผิดจริยธรรมหรือไม่ก็ส่งข้อมูลมาหลังไมค์พอสมควร เพราะว่าเขาไม่อยากมีปัญหา
เราจำไม่ได้แล้วนะว่าเราตกเมื่อตรงไหน
ทั้งสสและพรรคประชาชนที่เป็นฝ่ายค้านเข้าไปตรวจสอบนะครับ ส่วนฝั่งวุฒิสภาในโครงการที่ไปเรียน
น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะทุกคน
ก็ตั้งคำถามง่ายๆนะครับว่าทำไมสวจึงต้อง
เออมีไกลเลย
เรียนภาษาจีน
ยังไม่ถึงหรอก
ยังไม่มีการจัดสรรนะครับ แต่ว่าขอมาแล้วแค่ขอมาก็ถือว่ากล้ามากพอสมควรแล้ว
แต่คิวกิน
สภาก็ยังพอเข้าใจได้
ทำไมสวจะต้องใช้เงินหลวงเรียนภาษาจีน นะครับโชคดีไม่ได้รับการจัดสรร
อืม
ขอมานี่
ยาวจัง
กล้ามากพอสมควรแล้วนะครับ เพราะเกิดเป็นเจ้าหน้าที่สภาเนี่ยเข้าใจได้เขาต้องไปเรียนภาษามาเพื่อจะเป็นเป็นล่ามหรือประสานงานเวลามีสมาชิกสภาจากเมืองจีนมาหรือเราไปแลกเปลี่ยนทางนู้นแต่ผมไม่เข้าใจสวทำไมต้องเรียนภาษาจีนคุณคิดว่าคุณอยากเรียนภาษาจีนเนี่ยอยากเรียนภาษาอังกฤษคุณก็ไปเสียเงินเรียนข้างนอกครับแล้วสวสภาเพื่อจะมาตรวจสอบ
อืมอันไหนอะ Evening Friend อ๋อ ชวนเพื่อนปะ
แต่ไม่ใช่มาเรียนภาษาจีนโดยอ้างว่าพอเรียนเสร็จปุ๊บ จะได้
ใช่ไหม
ทำงาน
Invite Friend
คิดว่าเรียนกันสองเดือนสาม
น่าจะ Invite Friend นั่นแหละ ไม่ใช่ Evening
ได้เลยเหรอครับ
โอ้
นายพริษฐ์วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคประชาชน
เจ็ดสิบเอ้ยหกสิบห้าเลย
ประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสภาผู้แทนราษฎรก็โพสต์เฟซบุ๊ก
ดูกันไปยาวๆฮะทุกคน
ปรับปรุง
สิบเอ็ดนาที เราก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน สี่ทุ่ม มาดูกันว่าจะไปถึงกี่โมง
จับตาสิบห้า
แล้วก็เริ่มประมาณสักประมาณสี่ทุ่มเป๊ะๆเลยนะ ตอนนี้ก็สิบห้านาทีแหละ
กรณีการประชุมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ
เอาไปคำนวณเอาเองนะกับสิบ อืม ว้าว มัน มันสูงมากเลยนะ
พัฒนาระบบภาพยนตร์ โฟร์ ดี
ข้างบนก็ โอ้โห อีกไกลเลย แต่ก็ใกล้ถึงแล้วแหละ คนสร้างขยันมากแบบแบบ เหมือนว่าคนสร้างจะว่างทำงานนะ ไม่มีเหมือนไม่มีงานทำแหละคนสร้าง เลยสร้างรางรถไฟชิวๆ คนเล่นยังไม่ คนเล่นยังแบบบ่นเลย
โดยครม.ยังไม่ได้รับไม่ได้จัดสรรให้นะครับก็เช่นโครงการอาคารจอดรถรัฐสภาเพิ่มเติมรวมค่าควบคุมงานและค่าจ้างที่ปรึกษา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท
เอา ลบไปก่อน
ฉากหลังบัลลังก์
หกสิบพอ
ในห้องประชุมสุริยัน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท นายพริศก็ตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นว่าโครงการส่วนใหญ่เน้นไปที่การก่อสร้างเติมแต่งติดตั้งระบบ
อื ม ก็น่าจะ เอิ่ม เอิ่ม ไม่อยากพูดเลยเลย
เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
มาดูกันว่าเราจะถึง ถึงห้าทุ่มไหม
อาจจะมีการให้เหตุผลว่าอาคารของสภาถูกก่อสร้างตามสัญญาตั้งแต่กว่า สิบ ปีก่อน จึงทำให้บางส่วนไม่ได้ระบุไว้ในแผน
อืม ฮึ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ต่อการใช้งาน
มันเยอะ โอ้ย
กรรมาธิการก็จะ
โอ้ย
นะครับเมื่อได้รับเอกสารรายละเอียดคำชี้แจงกลับมาจากหน่วยงาน โดยในการประชุมพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ จะเชิญสำนักที่เป็นเจ้าภาพของแต่ละโครงการมาซักถามข้อมูลเพิ่มเติม และนำพา
แล้วเขาทำไมถึงทำรางรถไฟเป็นวงกลมอ่ะ
ต่างๆที่เกี่ยวข้องในอาคารรัฐสภาครับ
นี่แต่แบบ เอ้ย อยู่สวนกางเกงแล้ว
กบินบุรีที่ปราจีนบุรี
หลังจากที่เราร่วมโลกกันมาเป็นเวลานานถึง สิบสี่ นาที
และคนสนิทกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าให้ยากินและยาฉีด ที่เป็นสมุนไพร
ขอโทษนะคะทุกคนที่ไม่ได้ซื้อเสือตัวเลยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องมาเสียเวลากับผมนะ
รับทราบข้อกล่าวหานะครับยืนยันว่าเขา
แต่เราคงไปถึงประมาณเร็วที่สุดแล้วแหละ
ผู้เสียชีวิต พร้อมที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงทางคดีครับ
ไม่ไกลแล้วล่ะ ไม่ มันไกล มันเนี่ย แค่ปลายทางเฉยๆ
กับนายพรชัยศรีกองและคนสนิทซึ่งทั้งสองคนไปรับทราบข้อกล่าวหาจากพนักงานสอบสวน
อยู่ท่อนที่สามแล้ว
เมื่อบ่ายสามวันนี้ข้อหาที่ทั้งสองคนถูกดำเนินคดีสามฐานความผิด ก็คือฐานมีอุปกรณ์การผลิตยาสมุนไพรที่ไม่ได้รับอนุญาตตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพร ปี
ดูแบบคนแต่ง Robux เนาะ อืม เรายังหล่อแต่ไม่ใช้ Robux เลย หล่อไหมทุกคน ไม่หล่อ ขอบคุณมาก
เวชกรรมและฐานรับผู้ป่วยไว้ในการรักษาโดยเปิดเป็นสถานพยาบาล
เฮ้ย เหมือนจะจบแล้วทุกคน
ตามพรบสถานพยาบาล
เฮ้ย
ส่วนอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบเพิ่มเติมก็จะยึดอายัดไว้นะครับโดยก่อนหน้านี้ได้ตรวจยึดบางส่วน
ใกล้จบแล้ว ไม่นานนะ น่าจะประมาณสิบนาทีแหละ
วิทยาศาสตร์การแพทย์ชลบุรี นายพรชัยบอกผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าเขาไม่ได้รักษาหญิงที่ชื่อนิดที่เสียชีวิต โดยระบุว่าช่วงเวลานั้น
เย้ จะถึงแล้ว
และในรายการโหนกระแสวันนี้นายพรชัยก็
เย้ ในที่สุดเราก็จะได้ไปนอนแล้ว
กินยา
เราคอยเวลานี้มานาน
ว่ารักษาไม่ได้แล้ว
เย้ ในที่สุดก็ได้ไปนอน โอ้โห อะไรเนี่ย
ด้วยยาสมุนไพร
โห
ให้แม่อยู่ได้ถึงยี่สิบปี
ผมอดนอนมานานมาก
นั้นก็ได้
ไม่ถึงห้าทุ่มนะทุกคน
เรื่อยมา แต่ว่าเขาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้รักษาผู้ป่วยที่ชื่อ
เย้ happy happy happy
ทำให้เสียชีวิต และเขาพร้อมจะสู้คดี
อืมฮึฮึฮึ อะไรเนี่ย
คนที่กล่าวหาว่าเขาเป็น
เย้ ทุกคน ผมชนะแล้ว นี่ไง
ในมุมที่กรณีที่เกิดขึ้น
เอ้ย ดีใจว่ะ
อ่าเพราะอะไรครับพี่
แต่เราไปยังจุดเกิด เอ๊ะอาณาทุกคน คลิปนี้ก็ราวๆประมาณสิบหกนาทีนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม กับเกมที่ชื่อว่า เอิ่ม ชื่อว่าอะไร
ลูกสาวเขาโทรหาแม่เนี่ย
ไปเสิร์ชเอาเองนะ คา น่าจะเป็นคาริส คาซีส เกมชื่อคาริส ผู้สร้างใน Banana Studio Game นะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ให้เจอกันใหม่ครับผม เย้ จบเกมแล้ว